ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากจะนับแคลเนี่ยมันมีวิธีอื่นอีกไหม
มีซึ่งจริงๆเราไม่ต้องนับแคลเลยก็ได้ เพราะว่าแคลอรี่ที่เรานับอะบางทีมันก็ไม่ได้ตรงเนาะเราต้องหา pattern การกินของเราให้ได้ก่อน พี่วาวรู้สึกว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว การที่ร่างกายได้รับคาร์โบไฮเดรตอะจะทำให้พี่ลดไขมันได้เร็วขึ้นข้าวเนี่ยประมาณทัพพีกว่าหรือหนึ่งมือทำรูปถ้วยของเราเองต่อมื้ออะไม่ได้ทำให้เราอ้วนหรอกมันไปอ้วนจากอย่างอื่นเออกินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเถอะเพราะมันทำให้เราอยากขยับร่างกายมากขึ้น
อืม สวัสดีครับ อยู่กับผม เจ เจ เจกลิ่นปทุมนะครับ และนี่คือ FitD Podcast ครับ Podcast ที่จะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับโภชนาการ การออกกำลังกาย และก็สุขภาพนะครับสำหรับ อี พี นี้เนี่ยอยู่กับโค้ชวาวครับ สวัสดีครับพี่วาว
สวัสดีค่ะ
อี พี นี้นะครับเราจะมาคุยเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยสนใจมาก เพราะว่าเวลาเราต้องการจะลดน้ำหนักเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องกิน Calorie Deficit ใช่ไหมครับ แต่หลายคนรู้อยู่แล้วว่าจะต้องกินน้อย แต่พอเอาไปทำจริงอ่ะมันทำยาก วันนี้จะมาคุยลงลึกเลยว่าทำยังไง เรื่อง Calorie Deficit เนี่ยจริงๆเรามี อี พี ก่อนอันนี้อยู่แล้วนะครับ ถ้าใครอยากรู้เรื่องลึกลงไปกลับไปดูของพี่วาวได้นะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องการเอาไปใช้จริง เวลาเอาไปใช้จริงอะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากจะนับแคลเนี่ยมันมีวิธีอื่นอีกไหม
มีซึ่งจริงๆเราไม่ต้องนับแคลเลยก็ได้ เพราะว่าแคลอรี่ที่เรานับอะบางทีมันก็ไม่ได้ตรงเนาะแม้แต่ฉลากโภชนาการก็ตาม
อืม
มันอาจจะคาดเคลื่อนได้ถึงแบบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอืม
อืมเยอะอยู่นะครับ
เยอะเยอะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำอันดับแรกคือเราต้องหา pattern การกินของเราให้ได้ก่อน pattern การกินคือเราจะกินมื้อเช้าประมาณนี้กลางวันประมาณนี้เย็นประมาณนี้ สมมติเราเป็นคนกินสามมื้อต่อวัน ให้มันกินพอๆกันทั้งเจ็ดวันแบบนี้ไปก่อน เพื่อเราจะได้รู้ว่าเออเรากินประมาณนี้เจ็ดวันแล้วน้ำหนักเราขึ้นหรือลงหรือเท่าเดิมเราจะทำการ
อืม
track ไปประมาณสัปดาห์ละหน อันนี้บอกแบบการปฏิบัติเลยนะ พี่ไม่ลงทฤษฎีอะไรเยอะเนาะเพราะเราเคยพูดไปแล้วเนาะการปฏิบัติเลยคือกินพอๆเดิมเจ็ดวันชั่งน้ำหนักดูว่าเป็นยังไงแต่ทีนี้ในความเป็นจริงของคนทั่วไปบางทีการกินเดิมๆเจ็ดวันน่ะมันยากตรงไหนรู้ป่ะจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยทำได้เว้ยเพราะว่าไปออฟฟิศไปทำงานไปโรงเรียนอะไรก็ตามไปมหาลัยอยู่กับตัวเองไงสามารถทำได้เสาร์อาทิตย์เป็น
อืม อืม อืม
Family Day หรือไปเที่ยวกับแฟนอยู่กับสามีอยู่กับภรรยาหรืออยู่กับลูกลูกอยากกินไก่ทอดขึ้นมาทำยังไงอ่ะเราเป็นแม่เราก็ต้องพาไปเนาะเราก็ต้องกินเนาะมันก็เลยจะมี challenge อันดับแรกก็คือหนึ่งเราไม่สามารถกินแบบเดิมได้ทั้งเจ็ดวันเพราะฉะนั้นไอ้ที่เราตั้งใจพยายามมาห้าวันน่ะสมมตินะห้าวันเนี่ยมันลดได้วันละยี่สิบแคลสมมตินะวันละยี่สิบแคลน้อยมากเลยนะแต่รวมกันห้าวันน่ะลดไปแล้วหนึ่งร้อยแคลวันเสาร์วันเดียวเรากินเกินมาอีกสามร้อยแคลกลายเป็นว่าพอชั่งน้ำหนักเจ็ดวันอ้าวน้ำหนักขึ้นฉันตั้งใจมากเลยทำไมน้ำหนักขึ้นอันนี้ของกลุ่มแรกที่ไม่รู้ให้กลับไปดูวันเสาร์อาทิตย์หรือวันอื่นๆว่าที่เราตั้งใจอ่ะมันเป็น pattern โอเคหรือเปล่า
อืม
ถ้า pattern ไม่โอเคอ่ะไอ้วันที่เรากินเกินอ่ะเรากินเกินเยอะจนมันไปแบบถมไอ้ที่เราพยายามทำมาอีกห้าวันหรือเปล่า
อือฮึ
ก็จะมีวิธีแก้สองทางหนึ่งคือไอ้ห้าวันเนี้ยต้องพยายามกดน้อยลงไปอีก เพื่อให้วันเสาร์อาทิตย์ที่จะมาถมเนี่ยที่เราจะกินเยอะผิดปกติเนี่ยมันมีส่วนไม่ถึง เช่น เราอาจจะกินสมมติปกติเราหายไปวันละสองเออยี่สิบแคลยี่สิบแคลยี่สิบแคลอันนี้น้อยมากๆเลยเนาะตัวอย่าง แล้วห้าวันเนี่ยมันหายไปร้อยแคลใช่ปะวันเสาร์กับวันอาทิตย์อ่ะก็พยายามกินให้ไม่เกินร้อยแคลสมมติเรากินแบบอ่ะอยู่ที่ แปดสิบ แคลหักลบไปเราก็ยังเหลือ ยี่สิบ แคลที่มันน่าจะแบบน้ำหนักลงลงได้ พอพอ get idea ไหมคือพยายามแบบว่าเอาไอ้จันทร์ถึงศุกร์อ่ะให้มันแบบเป๊ะเลยพอดี แล้วเสาร์อาทิตย์อ่ะมีสติหน่อย กับแบบที่สองคือจันทร์ถึงศุกร์กดน้อยลงไปเลยกดน้อยลงไปอีกจากที่เคยลดได้วันละ
อืม
ยี่สิบ แคลกลายเป็นลดวันละ ห้าสิบ แคลรวมกัน ห้า วัน สองร้อยห้าสิบ แคลที่หายไปเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะกินเท่าเดิมก็ได้ แต่อย่างน้อยเรามี สองร้อยห้าสิบ แคลเป็นโควต้าเริ่มต้นแล้วไง
อืม
เราก็อาจจะแบบอวดยากขึ้น พี่วาวรู้สึกว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว ที่แนะนำลูกค้าเป็นส่วนใหญ่ก็คือพยายามกินอย่างมีสติ การที่จะกินอย่างมีสติได้แสดงว่าเราต้องไม่หิวจนเกินไป เพราะฉะนั้นพี่รู้สึกว่าการลดความอ้วนมันไม่ใช่ปัญหาที่คนพยายามไม่มากพอ แต่มันเป็น skill หลาย ๆ อย่างที่แทรกที่จะทำให้ลดความอ้วนได้ เช่น time management เรื่องของการจัดเวลา
อืม
ซึ่งหลาย ๆ คนจัดเวลาทุกอย่างในชีวิตได้หมดเลยเจ ประชุมกี่โมงต้องส่งลูกไปโรงเรียนกี่โมง ต้องไปรับกี่โมงนู่นนี่นั่นลูกเรียนพิเศษ สามีต้องไปทำงานฉันต้องตื่นมาทำกับข้าวกี่โมง จัดได้หมดเลย แต่ลืมให้ความสำคัญกับชีวิตตัวเองว่าต้องกินข้าวกี่โมงอะง่ายมากเลยนะ หลาย ๆ คนลืมไปเลยว่า และตัวฉันล่ะ ฉันต้องกินมื้อเช้ากี่โมง กลางวันกี่โมง เย็นกี่โมง ลืมไปเลย การที่เราจะลดความอ้วนได้ อาจจะต้องหันมาเอาตัวเองเป็นโฟกัสด้วย ว่าฉันก็สำคัญนะในชีวิตฉันเนี่ยเออ
อืม
ฉันอยากจะทำได้ ฉันก็ต้องมาจัดเวลาของตัวเองนี่แหละ ให้ความสำคัญกับมัน หรือบางคนแย่กว่า เป็นคนโสด ไม่มีลูก ไม่มีสามี แต่ก็ยังทำเรื่อง time management ไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าปล่อยไหล
อืม
ดูซีรีส์ ปล่อยไหลไปเลยอะไรอย่างเงี้ย คือจริง ๆ แล้วถ้าตั้งใจมันก็ได้แหละ ถ้ามันไม่ตั้งใจแสดงว่าสิ่งนั้นน่ะ มันยังไม่ใช่สิ่งที่เราอยากได้พอ
แล้วในในเรื่องของการควบคุมแคลอรี่โดยที่ไม่ต้องนับเนี่ย
อืม
เคยได้ยินเรื่องพวกแบบ hand portion แล้วครับ
portion อืม
อันนี้มันมันเอามาใช้ได้ไหมครับ
ได้ได้ อันนี้เป็นการกะแบบคร่าวๆเลยเนาะ สมมติไม่รู้เลยว่าปริมาณอ่ะ เราต้องกินเท่าไหร่เขาบอกว่าโปรตีนนะคะให้สำหรับผู้หญิงนะให้กินประมาณหนึ่งฝ่ามือแบบไม่รวมนิ้วต่อมื้อ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเป็น guideline ที่เขา assume ว่าเรากินกันวันละสามรอบ เรากินวันละสามมื้อ
อืม
เพราะฉะนั้นของผู้หญิงจะต้องกินประมาณสามฝ่ามือต่อวัน หรือว่าหนึ่งฝ่ามือต่อมื้อ
นี่คือเนื้อ เนื้อปลาไก่ everything แล้วความความหนา
อ่ะ ใช่ประมาณนี้ประมาณนี้ความหนาประมาณเท่านี้
อ่าโอเค
เออ มือแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน เจสูงกว่าพี่ตัวใหญ่กว่าพี่ เจก็มือใหญ่กว่าพี่
อ่า
พี่ตัวเล็ก มือของพี่ก็เล็ก เพราะฉะนั้นมันเป็นพอชั่นของแต่ละคนเลย
โอเค
อันนี้คือโปรตีน ถ้าเป็นผู้ชายต้องกินสองฝ่ามือนะ
หรือเป็นเพราะว่าผู้ชายส่วนใหญ่น้ำหนักเยอะกว่ามันก็เลยเป็นสองฝ่ามือ
ใช่ เพราะผู้ชายกล้ามเนื้อเยอะกว่าสูงกว่าโดยส่วนใหญ่ก็เลยจะต้องใช้โปรตีนเข้าไปเยอะกว่า
อ่าโอเค อืม
คาร์โบไฮเดรตให้กินประมาณหนึ่งมือทำรูปถ้วยสำหรับผู้หญิง ต่อมื้อ เพราะฉะนั้นถ้านับเป็นวันก็คือต้องมีสามถ้วยอ่ะ
อืม ก็ประมาณทับทัพพีนิดๆอืม
อืม ถ้าพี่กว่าๆประมาณนี้ ของผู้ชายก็เยอะเลย
อ
เอือสองฝ่ามือ
ม
นั่นแหละค่อนข้างเยอะเนาะ
อืม
ไม่ต้องกลัวคาร์โบไฮเดรตเลย คาร์โบไฮเดรตเนี่ย จริงๆแล้วถ้านับเป็นตัวเลขเลยเนี่ย เรากินได้สามเท่าของน้ำหนักตัวเลย แต่ว่าถ้าง่ายๆไม่ต้องคิดถึงกี่ท่งกี่เท่า เอามือเราเนี่ยแหละวัด ก็ของผู้ชายก็จะเป็นนี้นะ สองฝ่ามือสามรอบ หรือว่าก็คือหกฝ่ามือต่อวัน แล้วก็มีเอ่อเรื่องของไขมันเนาะ ไขมันเนี่ยได้น้อยหน่อย เพราะว่าแคลอรี่มันค่อนข้างสูง ไขมันของผู้หญิงก็คือประมาณหนึ่งนิ้วโป้งอย่างนี้นะคะ ต่อมื้อเนาะ ถ้าเป็นถั่วเป็นอะไรมันก็กินได้นิดเดียวอะ่ะ หรือถ้าเป็นน้ำมันมันก็แค่แบบ หนึ่งถึงสอง ช้อนประมาณเนี้ย ช้อนไม่ใช่ช้อนโต๊ะด้วยนะ
อืม
เออ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาเองประมาณนี้เนาะ
เราไปกินพวกอาหารตามสั่งก็จะกะยากหน่อย
ก็จะกะยาก ใช่ แล้วก็จะมีผักด้วย หลายๆคนชอบลืมผัก
อือฮึ
ผักในประมาณหนึ่งกำมือต่อมื้อสำหรับผู้หญิง สองกำมือต่อมื้อสำหรับผู้ชายอืม ผักมีวิตามินเกลือแร่
อืม
เป็นตัวแบบเข้าไปเร่งปฏิกิริยา ทำให้ร่างกายทำงานเต็มประสิทธิภาพ เราก็จะลดความอ้วนได้ง่ายขึ้น ลดไขมันได้ดีขึ้น
อืม แปลว่าถ้ากินประมาณนี้เนี่ยเขามีวิจัยมาแล้วว่ามันแคลอรี่จะแบบกำลังดี
อันเนี้ยเป็น guideline จาก Precision Nutrition เลย ซึ่งเป็นสถาบันที่สอนโภชนาการอย่างจริงจังเลย พี่วาวก็จบมาจากสถาบันเนี้ยที่จะเป็น Nutrition Coach เนี่ย
อืม
อันนี้เป็น guideline เบื้องต้น ต้องเรียกว่าเป็นเบื้องต้นสำหรับคนที่อาจจะไม่ใช่นักกีฬา เป็นคนทั่วไปให้เริ่มจากอันนี้ก่อน เพราะว่าถ้าคุณมี
อืม
activity ที่เยอะขึ้นออกกำลังกายหนักขึ้น guideline อันเนี้ยอาจจะต้องเปลี่ยนและอาจจะต้องกินเพิ่มขึ้นไปอีก
อืม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเริ่มลดน้ำหนักและไม่อยากนับแคลลองเอานี้ไปก่อน
ใช่
ลองเริ่มจากตรงนี้ดู
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปดูก่อนว่ามันขึ้นหรือลงประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ track กันไปทุกสัปดาห์ไม่ต้องวัดทุกวันก็ได้ เพราะบางคนชั่งน้ำหนักทุกวันแล้วเครียด
อืม
แล้วก็จะงงว่าทำไมวันนี้น้ำหนักขึ้นทำไมวันนี้น้ำหนักลง ซึ่งจริงๆแล้วน้ำหนักคนเราอะเจ ผันผวนทุกวันเลย ผันผวนไปได้มันไม่จำเป็นต้องเป็นเส้นกราฟอย่างนี้นะ มันจะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเพราะน้ำที่ออกไปเราเข้าห้องน้ำเราปัสสาวะอะไรไปก็ไปหมดแล้วเนาะ
อืม
ก็จะมีเรื่องความผันผวน เพราะฉะนั้นถ้าจะวัดทุกวันนะคะ ดอทเป็นกราฟแล้วดูแนวโน้มดูเทรนด์แต่ไม่งั้นก็วัดสัปดาห์ละหนพอ แล้วก็ต้องไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน ดูสัดส่วนของเราเองก็ได้ ใช้เสื้อผ้าใช้เอวกางเกง เออ เราใส่ตัวนี้ได้หรือยังแบบนั้นก็ได้ หรือถ้าจะวัดก็วัดเส้นรอบเอวแบบนี้ก็ได้อืม
แล้วนอกจาก hand portion จะเคยได้ยินเรื่อง food plate
ค่ะ
อันนี้แหละครับ
อืม
มันคืออะไร
Food plate ก็คือการแบ่งจานอาหาร ทีนี้ในหนึ่งจานเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสัดส่วนเนาะ เราจินตนาการ
อืม
เราจะเอาประมาณเศษหนึ่งในสี่เนี่ยเป็นคาร์โบไฮเดรตเออ
อือฮึ ครับ
คาร์โบไฮเดรตก็อาจจะเป็นข้าว เป็นเส้น เป็นมันฝรั่งต้ม อะไรก็ได้ที่มันเป็นกลุ่มพวกนี้ถ้าเป็นผักก็จะเป็นผักกลุ่มที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงหน่อย
อืม
ประมาณนี้อยู่หนึ่งในสี่เนาะ แล้วเราก็จะมีกลุ่มที่เป็นโปรตีนเนี่ยประมาณอีกสักประมาณหนึ่งในสี่หรือถ้าใครออกกำลังกายเยอะอาจจะต้องสูงมากกว่านั้นนิดหน่อย อย่างแต่อย่างน้อยต้องมีหนึ่งในสี่อะแล้วอีกสองส่วนโดยปกติก็จะเป็นพวกผักแต่อันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ตรงทีเดียว อันนี้เป็นแบบคร่าวๆ เพราะบางทีจานใหญ่มันจะมีเรื่องของไซส์จานอีกเออ
อ่า
อันนี้ก็พูดเอาไว้ว่าเป็นจานข้าวปกติเนาะ ไม่ใช่จานแบบโอ้โหใหญ่โตอลังการประมาณนั้น
อ่าโอเค จริงๆเราเอามา ผสมกันได้ไหมไอ้ hand portion กับ
อืม
food plate แล้วเราก็จะแบบควบคุมได้ในแต่ละมื้อ
ได้ ได้ได้ได้เอามาผสมรวมกันได้ประมาณนี้ก็
อืม โอเค เอ๊ะแล้วใน food plate มันมีไขมันด้วยไหมครับ
อืม มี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 ไขมันเนี่ยจริงๆแล้วอะถ้าเป็นอาหารไทยอะมันค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะเราอะผสมรวมไปกับการปรุงอาหาร
อืม
เช่นเราผัดไปแล้วสมมติเรากินกะเพราไก่น้ำมันของคนเราอะมันจะผัดลงไปแล้วเพราะฉะนั้นอะใน food plate อะของคนไทยบางทีเลยไม่ได้พูดเรื่องน้ำมันแต่ก็เอาเป็นว่าให้กินอยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างน้อยแล้วก็ตัดมันสัตว์ออกอืมแต่บางทีถ้าพูด
อืม
food plate ของของฝรั่งเนอะเมืองนอกเขากินแยกเลยเขาจะมีแบบพวกถั่วอัลมอนด์พวกอะไรประมาณนั้นก็จะได้อยู่แค่สัดส่วนแค่นิดเดียวไม่ได้เยอะมาก
นะครับอันนี้เราเราก็ได้อ่าวิธีคร่าวๆแล้วว่าเราจะแบบควบคุมแคลยังไงโดยที่ไม่ต้องนับแคลประมาณนี้ใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วเราเลือกอาหารเวลาไปนอกบ้านเนี่ยมีเทคนิคยังไงบ้างครับพี่ว่า
อืม จริงๆแล้วโดยส่วนตัวคือพี่วาวอะลดน้ำหนักถ้าใครยังไม่ทราบนะก่อนหน้านี้พี่วาวลดประมาณสิบโลภายในสี่เดือนเนาะประมาณ เก้าถึงสิบ โลภายใน สี่ห้าเดือน
ถ้าใครไม่ทราบเนี่ยเรามี อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ
ไปดูได้เมื่อก่อนก็หนักกว่านี้ประมาณสิบโลนะคะช่วงที่ลดน้ำหนักลงมาค่ะเอ่อช่วงแรกเนี่ยสักประมาณ สองสาม เดือนแรกเนี่ยไม่ได้ทำกับข้าวกินเองเลยซื้อตลอดเนาะซื้อจากข้างนอกสั่งอาหารตามสั่งก็จะมีทริคในการเลือกอาหารก็คือหนึ่งคือพยายามเลี่ยงของทอดของทอดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ทอดไข่ทอดอย่างเงี้ยไข่ทอดก็คือไข่เจียวเนาะไข่เจียวไข่ดาวที่ใช้น้ำมันเยอะๆเงี้ยค่ะอาจจะต้องเลี่ยงในช่วงที่เราพยายามจะกดแคลอรี่ลงก่อนเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคุณค่าของสารอาหารโปรตีนที่อยู่ในไข่มันเท่าเดิมเลยแต่ส่วนที่เกินของมาคือน้ำมันที่เรามาใช้ปรุงอาหารเพราะฉะนั้นเราพยายามลดน้ำมันตรงนี้ลงก่อนอืมถามว่าทานได้บ้างไหมได้แต่มันค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องแบบพยายามคุมเลยว่าเลี่ยงก่อนและถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงๆอ่ะอาจจะมื้อนั้นอาจจะมีกินแต่อันดับแรกคือเลี่ยงของทอดก่อนเพราะว่าน้ำมันเนาะถ้าใครยังไม่ทราบหนึ่งกรัมคือมีเก้าแคลซึ่งสูงมากถ้าเทียบกับโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตเนี่ยหนึ่งกรัมคือมีสี่แคลเท่ากันนะคาร์โบไฮเดรตที่คนกลัวๆกันอะก็แคลอรี่เท่าโปรตีนนั่นแหละไม่ต้องไปกลัวกันมากอันดับที่สองก็คือเรื่องของมันสัตว์คือจริงๆแล้วอะมันเป็นไขมันอิ่มตัวร่างกายต้องการนะเจแต่เราต้องการแค่หนึ่งในสามของปริมาณไขมันทั้งหมดที่ต้องการต่อวัน
อืม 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 อืม
เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างน้อยถ้าเป็นพวกมันเนื้อหนังไก่มันหมูเงี้ยค่ะอาจจะต้องตัดออกก่อนแล้วก็เวลาเราไปกินสมมติแบบลูกค้าบอกว่าไปกินชาบูต้มๆเนาะพี่ว่าก็จะดีใจและต้มๆแต่พอส่งเนื้อมาในถาดก็คือ
มัน <laughs>
ลายสีขาวพอพี่ว่าจะเริ่มไม่ดีใจแล้วเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังเรื่องของมันสัตว์เนี่ยค่ะเออนิดนึงเนาะถ้ามันเยอะไปก็อาจจะต้องเนื้อสัตว์ที่ลีนขึ้นถ้าสมมติไปร้านอาหารตามสั่งละกันและเขาเป็นแม่ค้าเนาะวางใส่ถาดกับข้าวอย่างเงี้ยค่ะต้องบอกเขาว่าขอไม่เอาน้ำมันมาราดข้าวเพราะบางทีแม่ค้าเขาก็ใจดีเนาะอยากให้อร่อยอร่อยอ่ะเขาก็จะตัดพวกน้ำผักอ่ะมาราดที่ข้าวให้เราอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องแจ้งเขาว่าเออคุณแม่ค้าป้าคะหนูไม่เอาน้ำมันราดนะขอแบบวนๆแห้งๆอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยมีน้ำผัดเท่าไหร่
อืม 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 ก็คือไอ้น้ำในในแกงนั่นแหละใช่ไหมอืม่
อืม ใช ค่ะจะกินแกงอย่างแกงกะทิอ่ะไม่ใช่ว่าห้ามกินเลยนะแต่ว่า ตัวของแคลอรี่ที่สูงก็อยู่ในน้ำแกงเพราะถ้าเป็นแกงกะทิเราใช้กะทิลงไปต้มเนาะจริงๆก็อาจจะแค่แบบขอเป็นเนื้อเนื้อก็ได้ไม่ถึงกับต้องราดเยอะขนาดนั้นให้มันมีรสชาติคือสายพี่วาวอ่ะจะไม่ใช่สายกินจืดถ้าลูกค้าคนไหนที่มา
อืม
consult กับพี่แล้วเริ่มส่งมาว่าแบบเป็นไก่ต้มข้าวกล้องแล้วผักต้มพี่วาวจะถามแล้วว่าอร่อยไหมจริงๆเราปรุงรสได้นะเรากินซอสยังพอได้นะเออเพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้แบบเราควรจะอร่อยอ่ะอืมอาหารทุกมื้อควรจะอร่อยมันไม่ควรซึมเศร้าอ่ะเพราะเราต้องทำกันอีกนาน
อืม อืม
อย่างที่เราทำคือขนาดพี่ทำพี่ยังทำเอง สี่ห้า เดือนอ่ะถ้าเราต้องกินอะไรจืดๆทุกวันมันก็ไม่ไหว
อืม
ยกเว้นบางคนชอบกินจืดอีกเรื่องนึงแต่ถ้าอยากให้ชุดมีสีสันเราก็แบบใส่แจ่วอย่างเงี้ยจิ้มแจ่วก็ยังได้เออจริงๆเรากินนิดหน่อยอ่ะร่างกายเราจัดการได้แหละไอ้ที่มันจัดการไม่ได้คือเรากินเยอะเกินไปอันดับที่สองคือเราจะเลือกกับข้าวที่เป็นโปรตีนก่อนพี่จะคิดทุกมื้อเลยว่ามื้อเนี้ยมันมีเนื้อสัตว์อะไรมันมีโปรตีนอะไรเป็นอันดับแรกเลยเพราะฉะนั้นพี่เลยอาจจะไม่กินแบบอะไรที่มันไม่ค่อยมีเนื้อสัตว์น้อยๆอ่ะมีกะเพราไก่อย่างเงี้ยพี่จะให้แม่ค้าตักกะเพราไก่ก่อนเลยคือที่มันเห็นเนื้อสัตว์เป็นชิ้นๆอ่ะเพื่อจะได้แบบที่เราเลือกพูดเรื่อง
อืม อืม
food plate กันหรือที่เราพูดเรื่อง
อืม
hand portion กันเนาะมันต้องได้ประมาณหนึ่งฝ่ามือของพี่วาวต่อมื้ออย่างเงี้ยอืม
อ่าหรืออย่างเช่นแบบก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นพิเศษลูกชิ้น
เออแต่จริงๆอ่ะ
อันนั้นก็จะมีแต่แป้งใช่ไหม
ใช่แต่จริงๆอ่ะจะพูดในหัวข้อถัดไปเลยว่าเลือกเนื้อสัตว์ที่จริงก่อนเป็นเนื้อสัตว์จริงๆอืมเนื้อสัตว์ที่ไม่แปรรูปอะค่ะเนื้อสัตว์แปรรูปมีอะไรบ้างลูกชิ้นไส้กรอกเบคอนแฮม
อ่า อืม อืม
อะไรก็ตามที่ที่มันไม่ใช่เนื้อสัตว์เนาะมันเกิดการไปบดไปทำเปลี่ยนแปลงสภาพแล้วไปปรุงรสใหม่อ่ะพวกนั้นอ่ะส่วนใหญ่เขาจะใส่ไขมันเข้ามาผสมเพื่อให้มันอร่อยสิ่งที่ปรุงมันก็จะเยอะมากนู่นนี่นั่นในขณะที่เนื้อสัตว์มันคือแค่เนื้อสัตว์เอามาหั่นเนาะเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อปลาได้หมดเลยเนื้อวัวอาหารทะเลก็ยังได้เลยอันเนี้ยนับเป็นโปรตีนเพราะฉะนั้นพี่จะมองหาโปรตีนก่อนเลยอันดับที่สองคือมีคาร์โบไฮเดรตหรือเปล่าเพราะว่าพี่รู้ว่าการที่ร่างกายได้รับคาร์โบไฮเดรตอ่ะจะทำให้พี่ลดไขมันได้เร็วขึ้นในขณะที่หลายๆคนอ่ะจะตัดคาร์โบไฮเดรตแต่จริงๆแล้วมันไม่ควรตัดไง
อืม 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 สำหรับ อี พี นี้นะครับ เราได้รับการสปอนเซอร์จาก Planto Monster ครับ เป็นโปรตีนจากพืชครับรส Honey Yuzu เป็นโปรตีนใสจากข้าวกล้องนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครแพ้แลคโตสนะครับในนม หรือแพ้ถั่วต่างๆ ไม่อยากกินถั่วเหลืองถั่วลันเตาถั่วเปลือกแข็ง ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากครับ เป็นโปรตีนจากข้าวกล้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งซองมี ยี่สิบห้ากรัมครับ ยังไงขอบคุณ Planto Monster นะครับ
มันควรจะต้องกินเพราะช่วงที่เราอยากจะทำ calorie deficit อะเราอยากจะทำแคลอรี่เอาใช่ไหมแคลอรี่เอาคือการใช้พลังงานออกไปให้เยอะขึ้นจะใช้ออกไปให้เยอะขึ้นยังไงล่ะมันคือต้องขยับตัวได้เยอะขึ้นขยับตัวได้เร็วขึ้นขยับตัวได้แรงขึ้นขยับตัวได้บ่อยขึ้นนานขึ้นขยับขยับขยับพวกเนี้ยสิ่งที่มาช่วยคือคาร์โบไฮเดรตเพราะฉะนั้นน่ะทุกมื้อต้องมีคาร์โบไฮเดรต
อือฮึ อ่า แล้วถ้าเกิดเนี่ยคนดูอยู่บอกว่าเอ้ยเราไม่ได้ออกกำลังกาย
อืม
ก็ก็ไม่ต้องกินเพราะไม่ค่อยได้ขยับ
อ๋อโอเคพื้นฐานไอ้ที่พี่พูดตอนแรกอะ hand portion น่ะ
อืม
หนึ่งมือทำรูปถ้วยต่อมื้ออะนั่นคือคนไม่ออกกำลังกายก็ต้องกินแล้วเอออันนั้นคือพื้นฐานเลยพี่ถึงบอกว่ามันใช้เป็น
อืมอืม
guideline ได้นะแต่สำหรับคนออกกำลังกายอะต้องกินมากกว่านั้นไปอีกเพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องกลัว ข้าวเนี่ยประมาณทัพพีกว่าหรือหนึ่งมือทำรูปถ้วยของเราเองต่อมื้อไม่ได้ทำให้เราอ้วนหรอกมันไปอ้วนจากอย่างอื่นเออกินคาร์โบไฮเดรตเข้าไปเถอะเพราะมันทำให้เราอยากขยับร่างกายมากขึ้นถ้าใครที่รู้สึกว่าติดมือถือเยอะขึ้นนั่งเหนื่อยบ่อยๆปล่อยเวลาทิ้งบ่อยๆอ่ะไปเพิ่ม
อืม
carb ในมื้อหลักเลยพี่วาวเองก็เป็นวันไหนที่พี่วาวแบบติดมือถือเยอะๆไม่ค่อยอยากขยับร่างกายอ่ะวันนั้นอ่ะคือรู้เลยว่าคาร์โบไฮเดรตมันต่ำมากกว่าปกติ
ติดมือถือเยอะเพราะว่าไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากขยับเงี้ยเหรอครับอ๋อโอเค
ไม่อยากขยับใช่สมาธิไม่ค่อยดีคือถ้าเราติดมือถือเนี่ยเราจะรู้สึกว่าคือมือถือมันเป็นลักษณะของความสนใจอะเจมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ่า อือฮึ
ไม่ได้พูดถึงการดู YouTube เป็นชั่วโมงพอดแคสต์เป็นชั่วโมงนะแบบนั่งไถมือถือเล่นนะเออคือร่างกายมันสั่งว่าเราจะมีโฟกัส
อืม
concentrate ที่น้อยลงถ้าเรามีคาร์โบไฮเดรตที่น้อยลงเพราะคาร์โบไฮเดรตมันเป็นอาหารของสมองอืมเพราะฉะนั้นการโฟกัสหรือการ concentrate การสนใจอะไรของเราจะแย่ลงสิ่ง activity เดียวที่มันตอบสนองกับช่วงที่เราแย่ลงคืออีไถนั่นแหละเพราะเราไม่ต้องสนใจอะไรเลยแป๊บเดียวผ่านแป๊บเดียวผ่านแป๊บเดียวผ่านเราก็เลยจะติดอาการนี้อืมเมื่อเรากินคาร์โบไฮเดรตที่ไม่เพียงพอเนาะ
อืม อื ม โอเคครับ
อืมสามตัวเนี้ยเป็นสารอาหารหลักแล้วใช่ไหมเราพูดถึงเรื่องไขมันน้อยเนาะโปรตีนเยอะขึ้นเนาะมีคาร์โบไฮเดรตที่เพียงพอเนาะแล้วก็มีผักกลุ่มเนี้ยหลายคนชอบลืมแต่จริงๆผักมันคือวิตามินเกลือแร่ที่มันเป็นส่วนแบบเข้าไปเสริมสร้างร่างกายทำให้ทำงานได้เป็นปกติอะ
อืม แต่เวลาออกไปข้างนอกมันหาผักยากเหมือนกันนะพี่วาว
ใช่ใช่ใช่ในวันที่เราหาผักไม่ได้เราก็ต้องกินวิตามินรวมเสริมอย่าไปปล่อยผ่านว่าแบบเออไม่กินผักติดกันสามวันเออไม่ควรถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าชีวิตเราหาผักยากอ่ะก็กินเสริมช่วงที่พี่ไม่เตรียมเลยเลยนะสิ่งหนึ่งที่พี่จะเตรียมคือเตรียมผักนี่แหละเพราะบางทีมันยากแต่เราบางทีแบบเราซื้อผักมาใส่กล่องเอาไว้แล้วอ่ะพกไปที่ทำงานอะไรเงี้ยก็ง่ายแต่ถ้าเตรียมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะไปหาเอาข้างนอกหาไม่ได้ก็ต้องกินเสริมในหลักของการเลือกอันนี้เนาะอีกอันนึงที่สำคัญมากคือวิธีการปรุงอาหารพยายามเลี่ยงนะข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวผัดอะไรก็ตามที่เอาน้ำมันมาคลุกอ่ะการปรุงที่เอาน้ำมันมาคลุกอ่ะให้เราเลี่ยงพวกนี้ไปก่อนช่วงนี้คือถ้าเราจะกินข้าวคือกินข้าวที่เป็นข้าวที่หุงแยกอ่ะข้าวมันไก่อย่างเงี้ยข้าวมันไก่คือข้าวมันที่แบบบางเจ้าก็คือมันแผลบเลยเนาะเขาเอามันของไก่เข้าไปหุงเนาะประมาณนั้นอ่ะก็ให้เลี่ยงข้าวมันไก่ก่อนเราถึงจะได้ยินว่าบางทีเรากินเป็นแบบข้าวสวยแล้วก็ไก่ต้มแล้วก็น้ำจิ้มข้าวมันไก่ก็ก็อร่อยแล้วอันนั้นลดแคลไปได้เยอะมากเลยประมาณนั้นก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนาะเลี่ยงพวกที่เอาน้ำมันมาคลุกข้าวผัดข้าวผัดเส้นนะคะก๋วยเตี๋ยวก็เรื่องเป็นต้มๆก่อนก๋วยเตี๋ยวแห้งอย่างเงี้ยก๋วยเตี๋ยวผัดอย่างเงี้ยเขาใช้น้ำมันลงไปผัดแต่ถ้าเป็นต้มคือเขาใส่กระชอนแล้วก็ลงไปลวกเพราะฉะนั้นมันคือการลวกกับน้ำเปล่าถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวก็อาจจะบอกเขานิดนึงว่าขอไม่เอาน้ำมันกระเทียมเจียวที่บางทีบางพ่อค้าแม่ค้าบางทีก็ใส่มาให้เราเนาะเออตอนที่เรากินก๋วยเตี๋ยวต้มอย่างเงี้ยค่ะก็ก็บอกเขาก่อนว่าเออขอไม่เอากระเทียมเจียวไม่เอาน้ำมันเจียวอะไรอย่างเงี้ยอันที่สองก็คือพยายามกินของที่ต้มย่างก่อนที่จะเป็นพวก
อืมอืม อืม
ทอดที่ใช้น้ำมันเยอะ ซึ่งการทอดเนี่ยสามารถใช้น้ำมันน้อยได้ ถ้าเรามีเทคนิคเล็กน้อย เช่นใช้สเปรย์น้ำมันในการทำไข่เจียว หรือเปลี่ยนกระทะเป็นแบบกระทะที่มันไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะ เราถึงจะแบบทำกับข้าวได้อะไรประมาณนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นเทคนิคแล้วว่าจริงๆกินไข่เจียวได้ไหมได้
อือฮึ
แต่พี่จะถามคนที่มา consult ตลอดเลย ทำเองเปล่า ใช้สเปรย์น้ำมันเปล่า หรือว่าหยอดน้ำมันแค่นิดเดียวเปล่า เพราะถ้าเป็นไข่เจียวแบบไข่เจียวไทยจริงๆเลยคือมันน้ำมันแบบโอ้โหไม่ใช่แค่ช้อนโต๊ะนะ เป็นตะหลิวตะหลิวตะหลิวอ่ะ เออยิ่งแบบ
อืม
ไข่ฟูอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของน้ำมันที่มาปรุงอาหาร
แล้วมีเทคนิคอีกไหมครับสำหรับการเลือกอาหารนอกบ้านอีก
พยายามเลือกเจ้าที่เรียกว่าจริงใจไหมนะ คือมันจะมีอย่างนี้ ร้านอาหาร clean อะหรือร้านอาหาร healthy อะสิ่งที่อยู่ในนั้นไม่ใช่ของแคลอรี่น้อยเข้าใจไหมเราอะพยายามจะทำ
เข้าใจ
calorie deficit เราพยายามจะกินแคลอรี่ให้น้อยลง แต่บางทีของที่มีประโยชน์ มีประโยชน์เลย มีประโยชน์จริงๆเลย มันแคลอรี่สูง
อ่าใช่ผมว่าเป็นเรื่องที่คนเข้าใจผิดด้วยนิดนึงว่าอาหารคลีนเนี่ยไม่ได้แปลว่า
แคลอรี่น้อยเออใช่
แคลอรี่น้อยอืม
ที่ฮิตๆดังๆใน ไอ จี รูปสวย เป็นแบบเอา acai bowl เนาะ เป็นพวกแบบว่าเบอร์รี่ต่างๆ มาปั่นรวมกัน ใส่กล้วยใส่นู่นใส่นี่ แล้วก็มี top ด้วยกล้วย มีโรย peanut butter เอาถั่วมาโรยอีกอะไรอย่างเงี้ย ถ้วยหนึ่งอ่ะ มัน high cal มากเลยนะ สารอาหารมันดีจริง ทุกอย่างดีมากเลยในเนี้ย วิตามินเกลือแร่เยอะมาก สารอาหารดีแต่ถ้วยนะแบบสมมติ ห้าร้อย แคลอะแล้วเรายังกินถ้วยเนี้ยหลังที่เรากินข้าวแล้วนะ เรา treat มันเป็นขนมอย่างเงี้ยมันกลายเป็นเราทำ
อืม
deficit ไม่ได้ แต่เราแข็งแรงมากเลยนะ สารอาหารดีมากเลย แต่ว่าคนละเรื่องกันกับเรื่องของการ
อืม
calorie deficit เนาะ เราพยายามจะลดแคลอยู่ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องดูว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังจะกินน่ะ ถ้ามันมีฉลากโภชนาการอะดูก่อนเป็น guideline ได้ ถ้ามันไม่มีเราต้องวิเคราะห์ด้วยตัวเราเองนะว่าเฮ้ย มันเอาหลาย ๆ อย่างมาปั่นรวมกันอย่างเงี้ย โอ้ยกล้วยมันก็ high carb เนาะ เพราะมันเป็น carb ที่ให้พลังงานอะนักกีฬากินก่อนไปออกกำลังกายอะแล้วยังใส่
อืม
peanut butter peanut butter นี่ก็เป็นให้พลังงานสูงอะเรากินกันก่อนไปออกกำลังกายอะหลาย
อืม
ๆ อย่างปนรวมกันอย่างเงี้ย มันต้อง high cal แน่เลย และบางเจ้าก็คือ mix ด้วยคือเหมือนจะ healthy แล้วก็มี option ที่ไม่ healthy เช่นราดช็อกโกแลต ราดเอาบราวนี่เอามาใส่ตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น
อืม
อาจจะต้องรู้เท่าทันท่วงทีว่าสิ่งที่เราจะกินอ่ะมันคืออะไรแล้วก็
อืม
track อาหารสำคัญมาก ไม่ track คือลืม ไม่มีใครจำได้หมดหรอก ยกเว้นคุณเป็นคนใส่ใจแล้วฝึกมาเป็นประจำแล้วอะคุณถึงจะจำได้ ถ้าจะเริ่มทำ calorie deficit ก็คือถ่ายรูปเก็บไว้จดบันทึก เพราะไม่งั้นเราจะจับไม่ได้เลยว่า pattern เราคืออะไร เรากินอะไรไปแล้วบ้าง
อันนี้เป็นเทคนิคการเลือกเวลาออกไปข้างนอก
อืม
แล้วพี่วาวเวลา coaching คนเนี่ยมีเทคนิคการปรับพฤติกรรมอะไรบ้างเพื่อทำให้ calorie deficit มันง่ายขึ้น
อันดับแรกพี่จะดูให้เขาส่ง pattern ที่เขากินมาก่อนว่าเป็นยังไง
อือฮึ
เออโดยที่พี่จะบอกเขาว่าไม่ต้องตั้งใจนะ คือเหมือนแบบบางทีอ่ะจะส่งรูปให้พี่วาวอ่ะ ส่งมาเฉพาะวันที่กินดีๆเลย
อืม
วันที่กินไม่ดีมื้อที่กินไม่ดีอ่ะไม่ส่ง พี่ก็จะบอกเขาว่าส่งทุกอย่างเลยค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ได้แบบเอามาแล้วแบบมาตำหนิทำไมพี่กินนู่นนี่นั่น แต่จะมาดูว่า
อืม
pattern มันเป็นยังไง เพราะว่าบางทีอ่ะการตัดลดอ่ะมันไม่ใช่แบบจะต้องกินโหน่าเบื่อไปทุกมื้อ
อือฮึ
บางทีกินแบบนี้กับร่างกายคนนี้สามารถ deficit ได้แล้ว
อืม
อืมเพราะฉะนั้นพอมันเป็นรายบุคคลเนาะเราก็จะเอา pattern ของเขาอะเอาอาหารเขาอะมาดูซิว่าหยิบไหนออกได้ไหมอืมหลายๆคนที่มีปัญหาก็คือเอาเคสที่พี่เจอแล้วกันเนาะกิน
อืม
carb น้อยมากแต่ไม่กลัวไขมันเลย เขาไม่ได้กินหมูทอดไม่ได้กินแบบหนังไก่ทอดนะ ไขมันของเขาคือแซลมอนอะโวคาโดถั่วต่างๆ อืม
อืมที่มันเป็นแบบดู
คือเป็น good fat เออ
healthy ด้วย
เป็น good fat หมดเลย คือกินอาหารแบบ good fat ดีมากเลย แต่เราจะทำ calorie deficit กันไง carb ก็น้อย เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่ปรับเลยคือไปลดไขมันสูงลงก่อนอืม
อืม
ให้อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะ ซึ่งถ้านับเป็น hand portion มันได้แค่เท่านี้เอง ต่อมื้อถูกปะถ้านับเป็นเท่าของน้ำหนักตัวคือได้แค่ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เท่าของน้ำหนักตัวเอง น้อยมาก แล้วก็ไปเพิ่ม carb เพราะเราอยากให้เขาออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่อืมกลุ่มหนึ่งที่น่ากลัวก็คือ
อือฮึ
กลุ่มที่กินดีกับกินของอ้วนๆผสมกันในหนึ่งสัปดาห์ แล้วไอ้ช่วงที่กินดีอ่ะดันไปกิน good fat เยอะ วันที่ไม่กินดีก็คุมไม่ได้ ก็ยังกินไก่ทอดอยู่ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นแบบไก่ทอดหมูทอด
อืม
พิซซ่าจัดเต็มในวันเสาร์อาทิตย์จันทร์ถึงศุกร์ก็ยังกิน good fat เยอะๆอยู่ มันก็เลยอ้วนขึ้นเรื่อยๆแล้วเขาก็งงว่าเฮ้ยเขาตั้งใจกินดีตั้ง
อื ม
ห้า วันน่ะ กินไม่ดีแค่แบบแบบไม่ได้คุมแค่ สอง วันทำไมน้ำหนักขึ้น ก็นี่แหละ เพราะแบบปริมาณ fat มันสูงเกินไป ส่วนใหญ่จะให้ดูตัวแรกเลยให้ดู fat ที่ที่กินเข้ามาเนาะ ไม่ว่าจะเป็น good fat หรือจริงๆไม่มี good fat bad fat เนาะ แค่แค่แบบว่าเออเป็นพวกเนี่ยอะโวคาโดแซลมอนนู่นนี่นั่นน่ะ เยอะเกินไปหรือเปล่า อันที่สองก็คือดูคาร์โบไฮเดรตมากไปไหมน้อยไปไหมคาร์โบไฮเดรตมันก็จะมีแบบพยายามเลือกคาร์โบไฮเดรตที่มีไฟเบอร์ก่อนเป็นอันดับแรกคาร์โบไฮเดรตที่มีไฟเบอร์ก็คือ ข้าวธัญพืช ผลไม้ พวกนี้มาก่อน choice ที่เป็นคาร์โบไฮเดรตแบบไม่มีไฟเบอร์เนาะอย่างเช่น ขนมหวานอะไรที่มันเป็นน้ำตาลแบบชานมกาแฟเย็นที่ใส่น้ำตาลสูงๆเพราะว่าไอ้กลุ่มแรกอะ่ะมันจะแบบมีไฟเบอร์ด้วยอยู่ท้องได้นานกว่าไอ้กลุ่มที่สองอ่ะมันเข้าร่างกายได้เร็ว
อืม
แต่ดูด้วยว่าคนคนนั้นอะเป็นใคร ถ้าเราเป็นนักกีฬาเราซ้อมสมมตินะเราซ้อม Hyrox เลย เราจะไม่กิน carb ที่มีไฟเบอร์เยอะๆ ก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายในระยะเวลาไม่กี่นาที เพราะเราอยากใช้คาร์โบไฮเดรตได้เร็ว
อืม
เราก็จะทานพวกที่มันแบบดูดซึมเร็วๆอ่ะ ทานผลไม้แห้ง ทานแยม ทานขนมปังขาวอย่างเงี้ยกินได้เลยสำหรับกลุ่มนักกีฬาก่อนที่จะไป ออกกำลังกาย แต่ในกลุ่มคนทั่วไปอ่ะคุณไปกินแบบขนมปังขาวทาแยมแล้วแบบสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้น้ำตาลตรงนั้นไงมันก็เลยอ้วนอืมเพราะฉะนั้นก็ดูคาร์โบไฮเดรตดูให้ถูกประเภทกับไลฟ์สไตล์ของเรา
อืม Calorie Deficit มันก็จะมีด้านเรื่องการคุมแคลอรี่ที่เข้ามาเนาะเมื่อกี้ก็แบบโคตรแบบ
อืม เรื่องของคุมนั่นแหละอืม
ครบถ้วนมาก เสร็จแล้วอีกด้านหนึ่งคือการทำยังไงให้ร่างกายมันเผาผลาญเพิ่มขึ้น
อืม ถูกถูกถูก
ใช่ไหมครับงั้นมีเทคนิคในการทำให้ร่างกายเผาผลาญเพิ่มขึ้นบ้างไหมครับ
ใช่
นอกจากออกกำลังกายมีแบบแนะนำคนทำอะไรอีกไหมครับ
สำหรับพี่เริ่มแรกพี่แนะนำให้ทุกคนเดินเยอะขึ้น
อืม
คือไม่ต้องพูดถึงขั้นออกกำลังกายก็ได้นะ เพราะบางคนมีเวลาออกกำลังกายแค่แบบ หนึ่งถึงสอง วันต่อสัปดาห์ แต่ชีวิตประจำวันน่ะ พี่รู้สึกว่ามันสามารถเดินได้เยอะขึ้นได้ อืม ตั้งใจเดินเลย ในบางคนพี่ต้องดูก่อนว่าเขาว่าปกติเดินอยู่กี่ก้าว ถ้าเป็นกลุ่มที่เดินอยู่แค่แบบวันละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ก้าวอ่ะ พี่จะเพิ่มของพี่เองนะ step แรกคือพยายามเดินให้ได้ ห้าพัน หกพัน ก้าว อืม แต่กลุ่มที่ได้ประมาณแบบ สี่ห้าพัน อยู่แล้วอะพี่จะให้เขาเพิ่มไปวันละหมื่นอืม ซึ่งมันคือต้องมีความตั้งใจที่จะไปเดินแหละ เหมือนให้ร่างกาย active อะไม่งั้นน่ะ ถ้าเราจบแค่วันละแบบพันสองพันเก้าอะเจ มันเหมือนแบบทั้งวันเรานั่งอยู่กับที่ตลอดเลยเนาะ มันไม่มีแคลอรี่ที่แบบใช้ออกไปเลย
อืม
อันนี้เป็นเรื่องแรก และไอ้สิ่งที่ทำทุกวันอะมันได้มากกว่าไปตั้งความหวังกับ session ออกกำลังกายแค่หนึ่งหรือสองหรือสามครั้งต่อสัปดาห์ซะอีก เพราะฉะนั้นใส่ใจ activity ต่อวัน active ให้ได้ ไปได้เร็วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของการเพิ่มกล้ามเนื้อแหละ
โอเคครับ อืมโอเคครับได้วันนี้จริงๆค่อนข้างครบถ้วนมากเลยครับพี่วาว
อืม ครบไหมนะ จริงๆ deficit อ่ะ มันมีอะไร
มันก็เยอะแหละแต่ว่าแค่เนี้ยถ้าเกิดอยากให้ลองเอากลับไปทำดูนะครับสำหรับใครที่ดู
เยอะเออ
อี พี นี้แล้วก็อยากจะลองเอาไปทำดูว่าทำไงให้ Calorie Deficit โดยที่ไม่ต้องนับแคลดูลองเอา Hand portion ไปทำดูลองทำ Food Plate แล้วก็ลองเพิ่มการเดินดูแล้วกลับมาคอมเมนต์ด้วยว่าได้ผลเป็นยังไง
อุ้ยอยากเสริมอีกเรื่องนึง อืม เวลาที่เราจะจัดเวลาออกกำลังกายอ่ะ ให้เราคิดด้วยว่าเรามีอะไรกินก่อนไปออกกำลังกายและหลังออกกำลังกายแล้วก็ว่ามื้อก่อนและหลังสำคัญมากในช่วงจะทำ
อืม
calorie deficit เพราะเรากินแคลอรี่น้อยอยู่แล้ว เราต้องเอาแคลอรี่นั้นนะมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด มื้อก่อนออกกำลังกายควรจะต้องมีคาร์โบไฮเดรตทุกครั้ง
เยอะไหมครับ
ถ้าเอ่อ จริงๆแล้วแค่ประมาณ สิบห้า กรัมอะในผู้หญิงแล้วกันนะ ไปได้แล้ว ผู้ชายอาจจะเพิ่มมากกว่านี้นิดนึง สิบห้า กรัมคาร์โบไฮเดรตคือมัน มันไม่เยอะเลยน้อยมาก สมมติขนมปังสักแบบขนมปัง size size ไม่ใหญ่มากอะสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยเนาะเออ
อืม
พูดชื่อเลยก็ได้ ขนมปังไซส์ฟาร์มเฮาส์อย่างเงี้ยอะ สองแผ่นอย่างเงี้ยได้แล้ว
อืม
หรือแผ่นครึ่ง แผ่นเดียว แล้วทาแยมก็ได้แบบเนี้ย แค่เนี้ยไปออกกำลังกายได้แล้ว อย่าไปออกกำลังกายท้องว่างหรือไม่มีอะไรเลย มีผลเสียมากกว่าผลดี
แล้วส่วนใหญ่ต้องประมาณกี่นาทีก่อน
อ่ะโอเค ถ้าเป็นข้าวเลยสมมติคนกินข้าวเป็นมื้อเลยอ่ะอาจจะเว้นประมาณสามชั่วโมง อันเนี้ยขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วย บางคนย่อยช้าย่อยเร็ว แต่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงถ้าเป็นข้าว ถ้าต้องภายในหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมงเนี้ยอาจจะต้องเป็นแบบขนมปังขาวทาแยม กล้วยหอม
อืม
ซีเรียลโกโก้ครันช์กับนม อะไรอย่างเงี้ย อะไรที่มันเข้าเร็วๆ เนี่ยคือมื้อก่อนออกกำลังกาย มื้อหลังออกกำลังกายจะต้องมีโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตด้วย เออ ถ้าเลือกไม่ได้เอา protein shake ไปก่อน นมโปรตีนไปก่อน แล้วค่อยตามคาร์โบไฮเดรตอีกรอบหนึ่งทีหลัง เพราะฉะนั้นในหนึ่งวันเราจะต้องมาโฟกัสว่าเราจะออกกำลังกายกี่โมง
อืม
มื้อก่อนออกกำลังกายตอนไหนกินอะไรกี่โมง มื้อหลังออกกำลังกายตอนไหนกินอะไรกี่โมง หลังออกกำลังกายยิ่งกินได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น ให้ความสำคัญเรื่องพวกนี้ด้วย แล้วกล้ามเนื้อจะสร้างได้เร็ว และไขมันก็จะ drop ได้เร็ว
โอเคครับ
อืม
ได้ครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ ที่เราพูดกันมาในคลิปนี้นะครับ ใน อี พี นี้ และผลเป็นยังไงกลับมาคอมเมนต์ให้เราฟังกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับพี่วาครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ